กระผมร้อยตำรวจเอกธนชัยศรีขารถรองสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรหันคาปฏิบัติหน้าที่พนักงานสอบสวนเวรตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาของวันที่ 10 กรกฎาคม 256
ทางทิศด้านทิศเหนือนะครับ จะติดกับอำเภอสามงามท่าโหดครับเขตของสภ.ห้วยงูครับทางด้านทิศตะวันออกจะติดกับเขตพื้นที่ของสภ.สรรคบุรีครับทางด้านทิศตะวัน
กระผมร้อยตำรวจเอกธนชัยศรีขารถรองสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรหันคาปฏิบัติหน้าที่พนักงานสอบสวนเวรตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาของวันที่ 10 กรกฎาคม 256
ขา จังหวัดชัยนาทนะครับ ก็ พูด ทางทิศด้านทิศเหนือนะครับ จะติดกับอำเภอสามงามท่าโหดครับเขตของสภ.ห้วยงูครับทางด้านทิศตะวันออกจะติดกับเขตพื้นที่ของสภ.สรรคบุรีครับทางด้านทิศตะวัน